สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเราก็จะมาทานข้าวกลางวันกันค่ะที่ร้าน Midnight ข้าวมันไก่ตอนเมืองนนท์นะคะ สาขาที่อยู่อุทยานเกษตรมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปสั่งข้าวมันไก่นะคะ ซึ่งก็เป็นอาหารที่ง่ายๆสบายๆนะคะ เป็นอาหารจานเดียวค่ะเพื่อนๆ ค่ะนอกจากข้าวมันไก่นะคะเขาก็ยังมีอาหารตามสั่งด้วยล่ะค่ะ แล้วก็มีเครื่องดื่มที่เป็นชากาแฟ ก็สามารถเลือกรับประทานกันได้เลยนะคะ เพื่อนๆก็แล้วแต่ว่าใครอยากจะทานอะไรแบบไหนแต่เราก็จะทานข้าวมันไก่ค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นหน้าตาของข้าวมันไก่ที่เราสั่งมารับประทานนะคะ น้ำจิ้มก็อร่อยมากเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวบรรยากาศของร้านก็สวยงามนะคะ ผ่านไปพริบตาก็หมดจานเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายบรรยากาศของร้านนะคะ
เอ่อ นอกจากข้าวมันไก่ตอนแล้วมีอย่างอื่นไหม
ข้าวมันไก่ตอนแล้วก็จะมีอาหารตามสั่งแล้วตอนนี้นะคะอาจารย์แล้วก็จะมีเครื่องดื่มแล้วก็อย่างส้มตำแล้วก็มีส้มตำลาวตำซั่วตำซั่วหมูยออ่าตำถั่วอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ มีเบอร์โทรไหมคะ
เบอร์โทรของเราก็จะเป็นศูนย์เก้าเจ็ด
แนะนำเบอร์โทรค่ะ
สามศูนย์สอง ห้าสามศูนย์สามค่ะเบอร์นี้เป็นเบอร์รหัส Wi-Fi ด้วยนะคะฟรี Wi-Fi ห้องน้ำสะอาดสะอ้านที่จอดรถกว้างขวางค่ะ
อ๋อ ค่ะ ก็สามารถมาได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็แนะนำเลยค่ะในมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่อุทยาน เอ่อ เกษตรนะคะ
ในในมขสวนเกษตรของเรานี้ก็จะมีเฉพาะอ่า Grab ครับ
ค่ะ เปิดกี่โมงคะ
เปิดตั้งแต่เก้าโมงสิบโมงจนถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
อ๋อ ทานแล้วอร่อยค่ะ มาสองครั้งแล้วค่ะ ค่ะ ก็ฝากร้านด้วยนะคะ ช่อง NidPapai ค่ะ
ค่ะสำหรับการตกแต่งภายในร้านนะคะ ก็จะเป็นแบบสไตล์วินเทจค่ะ เป็นแบบไม้นะคะ ตกแต่งไปด้วยไม้ค่ะ เป็นโต๊ะไม้ที่ดู ดูแล้วอบอุ่นนะคะ เพราะว่าความเป็นไม้นะคะ ก็จะให้ความรู้สึกที่อบอุ่นค่ะ ก็เนี่ยนะคะ ก็จะมีโต๊ะเก้าอี้หลายชุดเลยล่ะค่ะ แล้วก็บรรยากาศเขาก็เป็นแบบสบายๆนะคะ แล้วก็กว้างขวางด้วยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เดี๋ยวก็ชมบรรยากาศไปกันเลยค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ บรรยากาศของร้าน ก็ดูเป็นธรรมชาติมากเลยนะคะ ก็ทานข้าวไปฟังเสียงน้ำตกไปก็เพลินดีค่ะ ก็ฝากกดติดตามช่อง NidPapai ด้วยนะคะ ค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ